ไอ้ที่นี่ทำมาไปสัตว์ มาเสร็จแล้วเสร็จละ <coughs> นอนละ
เออ
<coughs> สามเจ็ดเว้ย โอ้ยสตัวละครได้แล้ว
ได้ยินเสียงกูปะ
เสือเวโต สถานที่อะไรบ้างเนี่ย <coughs> น็อตน็อตเสร็จแล้วน็อต
เออ
โอ้
ได้ยินกูปะเนี่ย ได้ยินกูปะได้ยินกูปะ
ได้ยินได้ยิน
โอเคโอเค
คำบรรยาย
เย็ดแม่ เลือกเพลงจักหน่อย ไม่ต้องมีแม่งหรอกมาเอาเลย
เอาดิสมี อยู่แล้ว
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
ไอ้น็อตเชิญไปแล้ว
เออ อันนึง
โอ้ย เนื้อคำบรรยาย ของ
Let's go.
Match found.
อ่ะผมลั่นละ
อืมมีนอกสองคนเลยเหรอ
เอ้าไอ้เฮียนี่แย่งกูแม่เหี้ยเอ้ยกูมาก่อนเว้ยกูเล่นโอเมนให้ก็ได้มามามากูเล่น
ลุงเล่นอะไรอ่ะ
โอเมนดิเฮียแต่เล่นไม่เป็นนะขอโทษด้วยเล่นตัวใหม่เหรอ
ไม่รู้ เล่นตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Jett, you're very talented. Aim for the neck. Easy kill.
ชิบหายแล้วเราบุกนี่ว่า เป็นคำบรรยาย
Let's go.
I'll find you. Blocking sight. Oh, reloading.
อ๋อเหี้ยกูจะโม้ผิดนี่หว่าสัตว์เอ้ย
ไอ้บูบเหรอ เจ็ดไม่เข้าไปว่าเจ็ด go go เจ็ด go go
Power Ranger เลยป่ะ Go Go Power Ranger โอ้โว้โว้ นี่ไงโง่โดนไปดีแม่เย็ด
Reloading.
Tagged.
สว ย
Only I could see you hide. Don't worry. Someone's at defender's spawn. Tripwire destroyed.
Spike planted.
Bro, let let right, bro.
กูโดนเฉย
Last player standing.
เพื่อนยิงมันหน่อยดี โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมวะ <coughs> นัดสมองให้หน่อยดิมองแถวๆตรงนั้น
ตรงไหน
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ได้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 
พูดเลยขี้อะไรวะ สัตว์
Kill their healer. It's the only way to keep them all dead.
รู้สึกไป
Blocking sight.
มึงอะไรของมึงวะเนี่ย
Find you.
อะไรวะ ใครทำเหี้ยอะไร
ไม่มีใครมึงเข้าไปดิ
เจ็ดเจ็ด
My eyes are down.
Bring them. They're blind with fear.
ไอ้เหี้ยมันทำเหี้ยอะไรกันอยู่โอ้ my god
Bring them down.
สมมติไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Mid.
ไอ้เหี้ยอะไรแม่งไม่ดูหลังเลยนะ
มาเข้ามา
โอ้ เฟกเตอร์ดีดจัด
One enemy remaining.
ตอนแรกไม่เป็นไรเว้ย มาแล้ว เอาเหี้ยเข้าไซส์ สวย
You were pitiful.
เอ็น ซี เอ็น ซี
สวยโอ้ยเฮียควรไม่มีใครเปิดไฟให้กูเลย
Let's use our sight to our advantage.
ไอ้เฮีย
Need a drop.
ก็เหี้ยเจ็ด
ไอ้เจ็ดอะมันควรไปเปิดไฟเป็นเขาไปเปิดไฟเฮียแม่งไม่เปิดคุยเลยเลย
ก็เหี้ย รอเหี้ยเลย
แม่งยืนอยู่ข้างหลังเพื่อนนี่กูจะรู้อ่ะ
มันโหดเกินไปอ่ะ
สมองต้อง
Here.
เออเอ้ยทำไมเน็ตมึงปิงบ่ทำไมไม่ได้ยินเลย
Here.
ไม่ได้ยิน
สมองตอนนี้กูบอกอะ
ฮะ
Here.
สมมติตรงนี้ก่อนเอ้ยตรงนี้ก่อน
Where are Multiple enemies B. Mark two.
โอ้
Mark three.
rotate เหรอ
โดนเนอะวะ
ไป B ไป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  go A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 
Rotate rotate
อุ้ยไม่แบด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 
Enemy spotted A.
Careful now. Camera taken out.
บนหัวกูตัวนึง
Reload.
Multiple enemies A.
เออ
ตายระเบิดไอ้สัตว์
Ah.
อ้าตายเว้ยเอ้ย
Whatever happens, Sakin. Don't panic. Trembling is bad for your aim.
เมื่อกี้กูเดินไปกูไม่ตายได้ยังไงวะกูเดินไปโคตรโง่อะรอกูลาด้วยคำบันดายกู
Keep up.
รำคาญตะวันที่ไฟเนี่ยวะ
Where are you? Marked one.
ไปสมองมึงสมองปะเนี่ยมาละ
Reloading.
Sorry, bro.
สมองตรงนี้หน่อยสสมองสมองเข้าบนกล่องอ่ะ
Here.
Blocking sight.
One enemy remaining.
กูด้วย หลัง
Cover going out. Spike.
กูแพ้นะถอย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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
Tripwire destroyed.
Right, bro, right, right.
ดูดิ
Blinding.
รอรอเฮ้ย
Last player standing. Clutch.
รอเวลา อยู่
Their backs will be towards at least one of us.
O B, bro. B.
มันพูดว่าอะไรวะกูไม่เห็นได้ยินครูเลยเลยวะ
Where are you? Marked one.
Someone is B.
Shadows traveling.
Bring them down.
Blinding. Scatter. Shadows traveling.
Reloading.
I planted the spike.
One enemy remaining.
Get out of my way! My ult's ready. Looks like I was the stronger one.
มันคมนะ
Look for my shadows, they will hide you.
I love, bro. Love.
เลิกเลยเหรอพี่เลิกเลยเหรอพี่
Cover going out.
Who's next?
Shadows traveling.
Enemy spotted B. Reloading.
I'll find you. Enemy B.
Reloading.
Enemy B.
ไม่ได้ยิน
Spike down B.
I have the spike. Reloading. Sip.
Shadows traveling.
Nightmare, take them!
One enemy remaining.
Reloading. I knew your every move.
I got your backs. Just, you know, from the front.
เจเจสปะ
Blocking sight.
Cover going out. Shadows traveling.
Reloading.
Reloading.
Feeling sight. Enemy B. Reloading.
Blinding.
Reloading.
Reloading.
แฟงแฟง
Found you. Careful now.
My ultimate is ready.
Thirty seconds left.
Shadows traveling.
Planted the spike.
One enemy remaining.
Here. Got you. Caught one.
Cover going out.
Last player standing.
กูไม่คมเลยว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยกูไม่คมเลยสัตว์เอ้ยแต่โอเคละเทละ
Love it when they make it easy for us.
โอนไม่แบดไม่แบด
My bad ด้วย My bad เนี่ย
Cypher ไป A ป่ะครับ
ผมเหรอ
ครับ
ไปบีก็ได้พี่
Let me find you again.
ทำไมกูปรับภาพโล
นี่คนไทยเหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ใช่ครับ พี่กดมากี่คนอ่ะ กดมาก็เจ็ดได้ปะบอกเจ็ดเขาเข้าซ้ายให้หน่อยดิ
ไม่อะกดมาคนเดียว
อ๋อ คนไทยสามคนเลยเหรอ อ๋อ อ๋อ คนไทยสามคนเลยเหรอ
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้ยสี่คนเดี๋ยวรวมมึงด้วยนี่หว่าโอ้ ดูดิ
Reloading.
One enemy remaining.
เอ้ยไป
You will not kill my allies.
Thirty seconds left.
เอากูเปิดให้มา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 
One enemy remaining.
Cover going out.
ไอ้
มัน save เปล่าวะ
ไอ้ผู้หญิงแบกไอ้น็อต วันกลับมา
Cover going out.
ไอ้ที่มันแอบนี่หว่า มัน save ตอนที่อะไรวะนั่นน่ะ ยา กูดบอยตั้ม <laughs> ไอ้นั่นเจ็บตาย
รอเหี้ยเลย
Yalla, مشينا.
มันเป็นเหี้ยอะไรวะหนึ่ง
เอ
Blocking sight.
เจ็ด
โทษโทษโทษใจเย็น เอ้ยไม่ใช่แหลก
เอ้ยผมไม่ได้จะว่าพี่นะพี่เออ
โอ้ย
แต่ว่า
Spike down B.
Still in sight.
ระวังรถ
Player standing.
อ๋อ
โทษครับโทษ
ไม่แบดเลยไม่แบดเลย
นายทายครับ
Got it?
ไม่แบดไม่แบด ไปเอดีกว่าไปเอดีกว่า ไปเอดีกว่าพี่ไปเอดีกว่า เอดีกว่า ไอ้น็อตไอ้น้ำอะไรเนี่ย มายังน็อต ที่ผ่านแล้วให้ให้ผู้หญิง แบกเอ้ยมีนะ
Where are you?
Shadows traveling.
มันโยกออกมาว่ะเฮียโยกเยกมึงโยกเยกว่ะ
Shadows traveling.
Reloading.
อุ๊ยระเบิด ไปน้องสมองตรงนี้หน่อยเดี๋ยวสสมองข้างบนกล่องอ่ะมันไปข้างหลังนะไปลอง
เอ้า
Our spike's down. Spike down A. Last player standing.
อ่ะโทษโทษครับ ผมเห็นผมเล่นกับสองตัวนี้
ไม่แบดไม่แบด ไม่ใช่ อุ้ยหลังมา
Thirty seconds left. One enemy remaining.
สวย
อย่าโทษโทษโทษตัวเดียวแล้ว
ในทายค่ะ
Strike at their weak points.
ไอ้เหี้ยไม่
Link breaks, the rest will follow.
แบดจัดเนี่ย